สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับแมตตี้สะใภ้บ้านสวนเนาะ อันนี้เป็นเครื่องที่เราซักเมื่อวานนี้ เป็นคลิปที่สองนะเนี่ย พอดีแห้งเนาะแมตตี้ออกตากแดดตั้งแต่หกโมงโอ้ยบ่แม่นหกโมงเนาะแมตตี้ตื่นเจ็ดโมงตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นนะ คุณสุเพิ่นเตรียมมาปลูกยาง เพิ่นได้ต้นยางมาแล้วได้วานนี่แปดร้อยแมตตี้ซักผ้าอ้อมไว้แล้วแล้วสิอันเก็บตัวนี้อันเข้าไปพับไว้แล้วก็ สิเอาผ้าอ้อมออกมาตากเนาะ เพราะว่าตอนนี้มัน อากาศก็ จะคือแดดขี้ตัวนี่แหละย้านมันย้านฝนตกเนาะ ยังผ้าอ้อมและก็ผ้าพกผ้าแพรเนาะผ้าอ้อมหาแม่ตีซักแล้วปั่นแห้งแล้ว แล้วสิเอามาตากอยู่บ่อนนี้ เพียงเฮาก็คืองี้เซเซเนาะ ตังบ่เที่ยงหรือแนวใด ไปทุกคน แม่ตีสิ เก็บตัวนี้เข้าไปไว้แล้วก็จะเอาผ้าอ้อมออกมาตากเนาะ แล้วก็สิซักผ้าแพรค่ะ บูสิได้ซักหรือบ่มื้อนี้ค่ะบางเทื่อก็สิเข้าไปเก็บเงินแล้วก็ตอนสายพุ่นแหละสิซักนะจ๊ะ สิตากผ้าอ้อมไว้ซะก่อนคิดไว้ว่าแบบนั้นแหละเพราะว่า บ่มีบ่อนตากเนาะ ตายเหีย มันเหียมันเหีย แห้งแล้วแหละ อ่ะพักคลิปไว้ก่อนนะทุกคนให้อารันออกไปเอาข้าวปุ้น ให้แม่ตาสั่งข้าวปุ้นขาหมูให้ ข้าวปุ้นเวียนให้สิบโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวซ้ำ เฮีย ไปจ้า พอแล้วก่อน เก็บแล้วแล้วจ้าป้าติโถ สิพับไหวบ่เนาะเมื่อยก่อนละ อันนี้ตัวที่ยังบ่ได้ซักเนาะเราจะเอาไปซักมื้อนี้แต่บ่ฮู้ว่าตอนใด น่าจะสายๆหลังจากเราเก็บเงินแล้วเนาะ พอมาตีกัน มีเวียกหลายเวียกแน่ก็เลยญาติมา ซักเครื่องไว้นำนี่ อันนี้เราสิพับแพ็คใส่ถุงเนาะทุกคนในถุงเขาก็ อยู่ในนี้ ฮะ อันนี้ก็แพ็คใส่ถุงค่ะ ไปตากผ้าอ้อมก่อนด้วยค่ะ เหนื่อยมากเลย นี่ตอนนี้ผ้าอ้อมเราก็ตากเสร็จแล้วเรียบร้อย เราได้ผ้าอ้อมอยู่โลนึงเนาะทุกคนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นผ้าตุ้มเนาะเพราะมันผืนใหญ่ตัวสีลายๆนี่นะ ฮะ แดดก็โอเคอยู่นะ แดดท่วมฟ้าเลย คือที่แห้งไวอยู่แหละ เสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่พวกผ้าห่มผ้าแพร ผ้าห่อโตเนาะทุกคน อันนี้แม่นผ้าอ้อมโดยเฉพาะ โหลหนึ่งนะจ๊ะ ขออนุญาตพักคลิปไว้ก่อนนะนี่ นี่ คนงานปลูกยางวะนี่ มาเต้เช้าๆสิเพิ่น <laughs> โอ้อันนี้ก็มาปลูกยางบ่นี่ฮะ ยานยานอะไรสบายดี สบายดีนะได้ไม่นิ่มสอนนะได้ไม่สบายดีฮะ ฮะ ลืมแล้ว ลืมสบายดีแล้ว สบายดีแม่มีนมให้กินนะ เออ <laughs> อารมณ์ประจ่อยเนาะ <laughs> สองสามพ่อแม่ลูกเพิ่นมาปลูกยาง ยางแปดร้อยพุ่นนะ นี่แหละ โผไปเอาเมื่อวานนี้อยู่ในรถแดง ฮะ กายนี่ค่ะว่าอยู่ ผู้แลเราเสียไปส่วนนะผู้แล <laughs> เบิ่งคักเลย จักส่วนก็ยังบ่ได้มีฮอตอัน ยังบ่ได้มีอันตะนางยังบ่ได้มีหัวสบายดีด้วยลูก สบายดีนะเด้อเฮ้ย สบายดี ฮะ สบายดี เฮ้ยฉันงามพุ่นน่ะอ่ะบายดีนะได้นอ บายดีนะได้นอ เฮ้ย โอ้แปดร้อยต้นเนาะทุกคน เกือบเมนมาบ่ฮอดเพิ่นว่าได้ <laughs> รถเกียร์มันจะเสีย นี่ แดด แดดกับแดดบดบดยันฝนตกห่ำกับพ่อปานนั้น บ่มีบ่ มื้ออื่นเด้ <laughs> ยันฝนตกห่ำน้ำเฮากะฝนบ่ตกก็เริ่มบกลงหน่อยหนึงเนาะ จนมาฮอดอันโต๊ะนี้ คันมันตกแห้งๆอะไรพี่มันขึ้นมาฮอดเทิงพี่นะ ขึ้นมาเต็มไปแล้วแถวนี้ท่วมไปแล้วก้อนหินนะ อือหือ บ้านสวนเงียบเหงาเหมือนเดิม สงบมาก <laughs> หลังจากตากเครื่องแล้ว กินข้าวปุ้นนะทุกคน ล้มสองเทื่อเลยได้นะ สิแหกทันอยู่บ่ <laughs> ล้มเกลือขี้ดินหลายเทื่อเลย มาเด้อเด้อทุกคนเด้อกินข้าวเด้อ ข้าวปุ้นขาหมู ตัดภาพมาตอนนี้ปั่นผ้าห่มนะจ๊ะผ้าห่มแล้วก็ผ้าอ่า ผ้าเช็ดโต ผ้าห่อโตนำกันเลย ทางหน้าเพิ่นก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยมาแต่ ปลูกอ่าต้นยางพาราเนาะทุกคน ไปดูกันเลยว่ากินอะไรบ้าง อ่ะพอดอยบ่กินบ่ บ่กิน <laughs> อิ่มพอวะ อืม อะไรหัวหน้าป้าตัวเหือเพิ่น อันเฮงคัก
ไม่ได้ละ ผ่าป่าตอนผ่าไปผ่ามันสิทธิ์งาไหม
มีทอดฮอนดอกตำมักแตงเจียวไข่
ไม่ชอบ
ครบ
เทียบกันเลย
จบ แรงงาน แรงงานคนปลูกยาง
ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะแลดไปใช่จ้ะ คือหากนมา
พูดทัดรอบแล้วตัดบันมัน
ก็เดี๋ยวออกไปซื้อ
ตอบจะก่อน
น้ำนินกินอะไร ฮะ กินอะไร
จะก่อน
อร่อยไหม <laughs> มาทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ แดดคักอะไร หวังว่าฝนจะตกห้ำ <laughs> อ่ะทุกคน ตัดภาพมาตอนนี้ก็โอ้ยคุณแม่เหนื่อยมาก <laughs> แล้วแล้วค่ะ ถ้าแต่เครื่องแห้งเนาะบูสิแห้งตอนใด สุดเพียกอีกแล้วเมื่อนี้อันนี้เป็นเฉพาะผ้าห่มเนาะ ผ้าอ้อมเขาได้ตากไปแล้วเมื่อเช้านี้แห้งแล้วเก็บแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นผ้าห่มแล้วก็ผ้าห่อโต ไปเบิ่งทางหน้าอีก ยังข้างหน้าอีกนะคะ <laughs> ยังไม่หมด ยังอีกเยอะ แดดก็พอดี แดดบดๆเนาะ นี่ไงข้างหน้า ข้างหน้าก็คือ เป็นพวกผ้าห่อโตเนาะกับผ้าแพร อ่ะสิตกแล้วตัวนี้ นี่ค่ะ เพียก มันไม่ไหวแล้ว อ่อนแอแห้งอะไรเลยนะทุกคน ดีแล้วที่ซื้อมาอันเดียว นี่ แดดก็แดดหยุดๆอยู่เนาะ โอ้ยอันนี้เป็นเวลาสี่โมงเนาะถ้าแดดตอนเที่ยงนี่โอ้คือสิบหยุดง่าย อืมพักคลิปไว้ก่อนนะคะ ทุกคน หมดสภาพ สภาพมาตอนนี้เมนตีก็ยังไม่ได้พักเลยตั้งแต่เช้าจน ตอนนี้เวลาห้าโมง <laughs> ทุ่มเทเวลาให้กับมันมากเลย เมื่อยนะทุกคนแลนไปซักเครื่องซักเครื่องแล้วก็ตากตากแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็ไปเก็บอ่าไปเฮ็ดเวียกอยู่อันตลาดเนาะเก็บเงินอยู่ตลาด แล้วก็กลับมากลับมาซักเครื่องตากเครื่องพับเครื่อง เขาจะได้พับเครื่องเนาะยังไม่ได้พับเลยโอ้ เห็นซื้อก็เมื่อยแล้วทุกคนตายแหละ ดูสิ เต็มเลยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ อันนี้เป็นประเภทผ้าอ้อมเนาะ อ้อมเราก็เก็บมาแล้วเรียบร้อย อุ้ยเมื่อยดิทุกคนเบิ่งคือสิบ่เมื่อยเบิ่งคือสิบ่หลาย แต่ซักแท้ๆแล้วโอ้มันหลายแฮง ตีขออนุญาต เก็บ ให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วตีจะถ่ายต่อเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็ค่ำเลยเด้แดดก็เบิดแล้ว แต่เครื่องเฮาหายังบ่ยังบ่ได้เก็บมาน่ะพวกเป็นประเภทแบบ ของห่อโตพวกผ้าห่อโตพวกผ้าห่มหั่นนะยังเก็บมาบ่เบิดยังแห้งบ่เบิดหั่นนะ อ่ะพักคลิปไว้ก่อนนะทุกคน เมื่อยแฮง <laughs> ตาลอยแล้ว ทุกคนเอ่ยตัดภาพมาตอนนี้ อันนี้ยังบ่แห้งปานใดเนาะแม่ตีจะบ่ได้พาวเก็บเข้าถุง โอ้ยจะจับ โอ้ย เสียบดังเสียบดัง อันนี้ก็คือ เบาะกันกรดไหลย้อนเนาะ ซักแล้วแพ็คใส่ถุงแล้ว แล้วก็ เสื้อผ้าแพ็คใส่ถุงยางแล้วเรียบร้อยด้วยจ้า อันนี้เป็น พวกเสื้อพวกถุงมือถุงเท้าเนาะ แล้วก็มานี่ก็คือ อันนี้คือชุดที่เรา จะเตรียมไปเกิด เราจะแพ็คเข้าไปนี่เลยพร้อมถุงถุงมือไปนี่เลยนะจ๊ะ แม่ตีแพ็คอยู่ประมาณสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดพุ่นละ <laughs> เจ็ดถุงเนาะ เอาเพื่อเพื่อไว้ อันนี้พออ้อมนี่โลนึง นะจ๊ะ ซักแล้วเรียบร้อย แล้วมาชิ้นสุดท้ายก็คือ อันนี้คือผ้าห่มเนาะทุกคน มือดำแท้ อันนี้คือผ้าห่มแล้วก็ทั้งรูปนี้มันเป็นแบบ ชื่อว่าอะไรอันแม่ตี้บ่มีถุงยางใส่เนาะแม่ตี้ก็เลยเอาถุงยางตัวนี้ปกแทน ผ้าห่มคนน้อยนะจ๊ะนี่นะ แล้วไปค่ะเนี่ย ยังแต่จูนี้ยังบ่ได้แห้งเนาะแล้วเราจังสิมาพับใส่ถุงอีกต่างหาก มีแล้วถุงใส่เพิ่นอันนี้เป็นผ้าอันห่อโตผ้าเช็ดโตหั่นแหละ นะจ๊ะ เมื่อยคักอีหลีผ้า ตั้งแต่เว้นเว้น จนบ่ได้เฮ็ดกินอันช่วยแม่เลยบ่ได้เฮ็ดกินช่วยน้ำนิ่มเลย ไปเบิ่งก่อนสิเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ ไปเบิ่งอาหารการกินซุเพิ่นก่อน โอ้ฟังเสียงก็เมื่อยแล้ว เด้ แต่ละคน แม่ตีบ่ได้มาคารนนำเลย หากันแล้ว แล้วก็ยังแล้วบ่คัก
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ คุณแม่นี่คุณแม่ครัวเราเฮ้ย
สวัสดีจ้า
อืมอื
สำบายดี
ม
ลาบเป็ดจ้า
ลาบหมูลาบเป็ดนี่
จ้าแล้วแล้ว
ต้องยังแต่ง ปรุงอันนี้ซอยครัวทางนี้เนาะ
ลูก
อืม อืม
กินแล้วก็มา
อันนี้มันราบเป็ดราบหมู มาพาข้าวเด้อ พี่น้องป้าตัวเลือดแปลงก็มี
เดี๋ยวแปลงก็มีกับเพิ่นสละจิตและ
เลือดแปลงก็มี ฮะ
รับประทานบ่ได้แล้ว
เจ้ารับประทานไม่ได้แล้ว
เป็นอะไร
เอากินยาฆ่าแม่ท้อง
กินยาฆ่าไม่ท้องเลยเด้
เฮาก็ยังบ่ได้กินกินยาฆ่าแม่ท้อง
เออ บ่ เอา
กินยาฆ่าแม่ท้องแล้วเขาบ่ได้ให้กินแนวดีๆสุกๆต่อเด้อ
เขาไปบอก อันนั้น
บ่
ห่อส้มดิบหันกาโจะโลด
โจะแหละ
อ่า
แน่
แน่ว่าจ้ะ
<laughs> เสียงแบบหนหัวแห้งแน่
แนวมักซะมันบ่
อืม โจะหัวโจะโจะนี่ อันนี้เป็นอบหมู
บักเพชรดิบพอได้ใส่บ่ลูกในจาน
อืมอาหารแรงค่ะวันนี้เป็นตะแซบเนาะ
เพชรดิบกับมะนาวพอได้ใส่บ่
แต่ว่าเลือดแปลงเราได้โจะโจะเนาะ
โจะโจะ
โจะโจะแล้วไม่ได้กินอันนี้หายากแกะแตะแตะเพิ่นมาล้างมือนะบอกกินนี่ค่ะ
อ้าวเพิ่นมาล้างมือ
เออป้าบอกไปล้างมือก่อนคันสิมาลีดน้ำปลามือเปื้อนมือเปื้อนเปื้อนเพิ่น
มือเพิ่นกินขนมกับลุงเพิ่นเด้
เออ
ใส่ต้มเนาะ
อืม
ทำกันทำ
แม่
เป็ดเลือดแป้ง
ลาบเป็ด
อืม คุณแม่แป้ง
มันนี่จะเอาเรื่องเห็ดกิน
เนาะ
เอาไว้
เป็นมือเป็นเวนมาเฮ้
บ้านสวน <laughs> บ้านสวนเฮ็ดตะกิน
โอ้โห
ไปเจอกันอยู่หน้าบ้านนะทุกคนเอาไปเลยพาเข้านั่น ยังอีกสองพาเข้า สามพาเข้า อันนี้เตรียมท่าต้มแล้วตัวนี้ท่าตักต้มแล้วตัวนี้ <laughs> โอเคค่ะเบิ่ง อาหารแรงขึ้นโต๊ะแล้วจ้า
ไปกัน
ลาบเป็ดเลือดแปลงเป็ดต้มเป็ดนี่พ่อเฒ่ามีเมนูพิเศษ ส้มผักหยวก <laughs> ส้มผักหยวก
นั่น
ส้มผักหยวกกล้วย ปูหัวโต๊ะอีกทางนะ มาเด้อค่ะกินข้าวแรกนำกันเด้อจ้า อืม
เอาบ่วงได้แล้ว
เหลืออะไรได้หนึ่งจาน
ลาบหมูน้ำตก
อ่ะไม่เหลืออ่ะ อืม
ไปยอพัดลมมาไปไปโอเอ
บอกอะไร
ดูนั่นส่วนยางคุณแม่มาแล้ว ป้าตกควันเลยได้นี่
เอาพัดลมอยู่ข้างหลังอะนะลูก มันอากาศอึมตึงพวก
ไข่วัดต้มเป็ดบ่ฮ้อนนี่ เหลือบ่อ่ะ ปัง เหลือบ่
อืม
มาจ้ามาจ้ากินข้าวแรกน้ำกันจ้า
บอกอะไร อ่าครับ
จนคำ
เอา
ข้าน้อยตัวนะ <laughs> เด็กๆสามเบ้าเอ้ยสาม
เป่าได้ลูก
สามสามสามสหาย